อันนี้คือตลาดวันเสาร์นะคะ ที่เรอมอน กลางจัตุรัสเขาก็มีมาร้านผักผลไม้มาขายนะคะ มีสินค้ามากมายมาขาย เสื้อผ้าชุดชั้นในนะคะ ดอกไม้ร้านขายเรียกว่าอะไรไหมพรมนะ นี่ก็คือมื้อเช้า สไตล์อาหารสตรีทฟู้ดฟาสต์ฟู้ดของเนเธอร์แลนด์ก็ไม่พ้นปลาแฮริ่ง ปลาเมจิส แล้วก็ของทอดอาหารทะเลนะคะ อาหารทะเลที่เนเธอร์แลนด์ก็ถือว่าขึ้นชื่อนะ Lekker Snacken ก็เป็น snack อร่อยๆนะคะ ภาษาดัชเยอรมันไม่ค่อยได้แตกกันเท่าไหร่ มาดูกันนะว่าหน้าตาเมนูที่เราสั่งไปเป็นเมนูเซตของเขาเป็นยังไง กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ได้เซตนี้นะคะ เป็นเนื้อปลาแล้วเดี๋ยวจะมีฟริตมาพร้อมกับเครื่องดื่มก็คืออันนี้เป็นโคลาราคา 9 ยูโร
Knoblauch-Dip.
โอเค Knoblauch มาแล้วเมนู อาหาร junk food โอ้โห เนื้อปลาอร่อยมาก หวาน อร่อย นี่ร้านขายชีสเนยทั้งหลายนะคะ Das riecht
Käse der Woche.
โอ้โห อันนี้เป็นอะไรอ่ะ Was ist das? Nut?
Nuss.
Nuss. Nussbar. Aber das Notebar. Süßigkeit. Ah, diese Ding.
Oh.
Oh, cool. อันนี้คือแบบขนมของคนดัตช์
Oh.
Das ist typisch die Tart.
Ja,
Die Limburger.
Siehst du.
Ja, genau.
Scheiße, kann man nicht lesen.
7 Euro. Vier?
Vier.
Vier Stück, 7 Euro.
Ach so. Zwei, das ist ja billig.
Ich glaube, das ist vom mit dem die eine Milchreis. อันนี้น่าจะเป็น Milchreis.
Ach so.
สุดท้ายเราก็ซื้อกลับบ้านไปนะคะ 1 ชิ้น หน้าตานางจะเป็นแบบนี้นะ
Rijstevlaai.
เป็นขนมที่ขึ้นชื่อมากในแคว้นลิมเบิร์กนะคะ เขาเรียกว่าพายลิมเบิร์ก
Limburgse vlaaitjes Maastricht.
แนะนำค่ะใครมานะคะ ต้องชิม
Limburgse vlaaitjes Venlo.